ขอบคุณพี่ก้องตะคองเก่า นี่ครับ ซ้ายเมษาบีบออกมา เด้งขวาไปยังไม่ชัดเจนครับเอาเทเมษา ดูครับรัดไว้ ตีขวามาโอ้เทคืน จอโม ขวาไม่ถึง ซ้ายมาจอโมซ้ายไปเมษา นี่ครับต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับเอาขวาไปเมษา นี่ครับหมัดขวามาเมษาแข้งขวาซ้ายคืนจอโมเอาแล้วครับจะก่อติดคิดตังได้ไหมครับหมัดมาครับยิงหมัดซ้ายคืนจอโมเด้งขวาไปเมษาซ้ายคืนเมษา โอ้โหหมัดขวามาเมษา แม่นี่ครับเราใจแล้วเสียไป ดูซ้ายมาจอโมขวาไปเมษา ซ้ายมาจอโมซ้ายมาเมษา เมษาจอโมถีบซ้ายสกัดไว้ แข้งขวาไป เมษาวางซ้าย จิ้มหมัดขวาเมษาจอโมหัวซ้ายคืนจิ้มมาจิ้มมาโอ้โหต้องนี่ครับรวดเร็วทั้งคู่ครับเสียไปเมษาซ้ายมาจอโม เขย่าเขย่าเอาดูตีขวามาเมษา จอโมเสียบขวามา โอ้โหเทไปเลย นี่ครับ จิ้มขวาไปเมษาซ้ายมาเมษาจอโมถีบขวาสกัดไว้เสียบมาเสียบมาจอโม นี่ครับ โอ้โหซ้ายถีบขวาสกัดไว้หมัดขวามาเมษา ตีซ้ายจอโมคาไว้ครับตีซ้าย ดูครับ แม่พิกัดนี้ในอดีตนึกถึงเลย จอมทัพสิงห์สามแยก สามเอไก่ย่างห้าดาวเอาดู บิด ตีขวาครับ คู่นี้หันหลังกลับเคารพหนึ่ง